สวัสดีครับพี่น้องเราจะมาทำวิธีต่อปลั๊กไฟกันครับพี่น้องปลั๊กสามตานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น L ตรงนี้จะเป็น N ตรงนี้จะเส้นไฟตรงนี้จะเป็น เส้นสายที่ไม่มีไฟครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กกาวสายกาวครับตรงนี้ เราก็ มาต่อกันเลยครับพี่น้องเนี่ย เสร็จตรงนี้ ขันให้แน่นเลยนะครับ ขันให้แน่นเลย อืมปั๊บปั๊บ อืม ใส่คนละข้างกันนะครับ ใส่คนละข้างกันครับถ้าใส่ ติดกันเมื่อไหร่มันจะช็อต ใส่คนละข้างกัน ชึบ อืม ใส่เข้าไปพี่น้องโอ้เนี่ย มันแตกเราก็มาหมุนให้มันแน่นก่อนครับแล้วค่อยๆเอาไปพันใส่ใหม่ อืม เป็นอย่างนี้ครับ ง่ายๆ อืม ขันให้แน่นเลยพี่น้องแล้วก็ดึงดู ดึงดู มันไม่หลุดก็แสดงว่าใช้ได้ แต่ต้องดึงก่อนนะครับ เพราะอันตราย อันตราย ปลั๊กไฟปลั๊กฟืนเนี่ยมันอันตรายทั้งนั้นพี่น้อง เราต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเป็นพิเศษ จะไปเล่น เล่นยากกับมัน ถ้ามันไม่อันนั้นเราก็ ใส่ใหม่พี่น้อง ใส่ใหม่ เอาตะละบิดหมุนออกหรือ ไขควงพี่น้อง แถวบ้านจะเรียกตะละบิด ตะละบิด ใช้ตะละบิดขัน ชึบ ปึ๊บเข้าไป อืมโอ้แน่นดีจังเลยทีนี้ สบาย อืม อ๋ออึ๊บ คลายแน่นๆพี่น้อง เสียบปั๊บเข้าไป เสียบลงไป กันล็อกแน่นๆเลยอึ๊บ อืมสุดยอด สุดยอดในคำว่าแน่น ตรงนี้เราก็ต้องบากนะพี่น้องบากนะ ต้องบากมันให้มันมี ตอกเลย ไม่มีเลื่อยก็ตอกมัน สวัสดีครับ